บิดแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ใบมันเด้นี่ ใบต้นบักคราวด์เบอร์รี่เด้นี่ พุ้นน่ะ กรอบแห้งเบิดละ ข่อยมาบ่ทันปีนี้แม่นเมิดนี่ใบเขาเนี่ย นี่คือใบเขา นั่นน่ะเห็ดอะไรก็ไม่รู้นั่นน่ะ จักเห็ดอีหยังพี่น้องเอ้ย เฮามาบ่ทัน ปีที่แล้วคือตรงนี้นะ คือดงเขาหมดเลย เพราะเราเห็นใบเขาเห็นไหมเนี่ย ใบเขาเนี่ย ใช่หมดเลยนะนี่ ใบยักษ์ๆ นี่ มันแห้งไปเลยพี่น้อง เฮามาบ่ทัน ปกติแล้วเขาออกช่วงนี้นะ เออ ปกติแล้วเขาออกช่วงนี้ แต่ปีนี้เขาโรย โรยไวมากนี่ ใบเขาแม่นเมิดนี่พี่น้อง โทษเด้อตาลาย เออ นี่ใบเขาร่วงโรยไปหมดแล้ว เก็บไม่ได้แล้ว เห็ดก็ประมาณนี้ เห็ดก็ไปที่แดนหมดแล้วพี่น้อง กลับบ้านหมดแล้ว เห็ดก็แก่ชราหมดแล้ว เห็ดแก่ชราหมด โอ้ย ต้นบักคราวด์เบอร์รี่เขาก็ใบหล่นหมดแล้ว โอ้ มาบ่ทัน ร่วงโรยแก่ชราหมดแล้ว เห็ดก็ได้ เอ้ย เออ สุดยอด ดงมันเด้บ่เนี่ย ข่อยมาปีที่แล้วนอนเก็บ นอนเล่น นอนถ่ายเอา เฮ้ย แต่ปีนี้ โอ้ ร่วงไปเบิด โรยไปเบิด แอ่งข้างล่างก็พอ แอ่งข้างล่างบ่ได้กินดอกพี่น้องปีนี้ แม่นหมดเลยนะหมู่นี่ แต่ว่ามันแก่ชราภาพหมดแล้วเนาะ ใบมันร่วงหมดแล้ว <laughs> โอ้ย นำหมู่นี่แม่นหมดตะกี้ ปีที่แล้วข่อยมาทัน เห็นบ่ใบมัน ปีนี้ข่อยมาบ่ทัน พี่น้องเอ้ย มันแก่ชราภาพหมดแล้ว มันร่วงมันโรยปะหัวข่อย ข่อยเก็บกินหมากลิงงอนเมือทางนี่ละ โอ้ย ไป เหลือใจ มาบ่ทัน มันร่วงมันโรย มันแก่ชราภาพหมดแล้ว งาม งามคักพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ต้นหญ้ามอส ต้นคราวด์เบอร์รี่ ต้นนั้น อหย่างก็ หมากบลูแบร์ ต้นหมากลิงงงลิงงอน นี่ ตรงนี้ดงมันเลยแหละตะกี้นะ บ่ได้เก็บแล้วปีนี้เฮา ไปเมือเฮาก็ได้ โอ้ย ลิงงอนก็พอลิงงอน บลูเบอร์รี่ก็แก่ชราภาพหมดแล้ว ร่วงโรยหมดแล้ว โอ้ย ข่อยก็ได้พี่น้องเอ้ย แอ่งนั่นหาบ่มีข้างล่างนะ แม่นหมดเลยพี่หนุ่ยเอ้ย อดเลยพี่หนุ่ยอดเลย โอ้ย ลมเย็นหนาว เนี่ย ตรงหินก้อนนี้นะ ปกติแล้วเต็มพรืดเลย ปีนี้ไม่มี มันร่วงมันหล่นหมดแล้วเนาะ เรามาสายมาช้าไป โอ้ย วิวบรรยากาศ เห็ดก็แก่ชราภาพหมดแหละ แก่คือข่อย เฒ่าคือข่อยนั่นแหละ เอ้า งามคัก ข่อยเก็บบรรยากาศนี่ละไว้ให้เจ้าเบิ่ง ช่วงเฮิร์สเนาะ มันร่วงมันหล่น โรยใบไม้ก็ได้ เออ โอ้ย งามคักพี่น้อง พุ้นน่ะ อู้ ได้ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกการติชมเด้อพี่น้องเด้อ สรุปแล้วคือบ่ได้เด้อลูกคราวด์เบอร์รี่เฮามื้อนี้ค่ะ ปีนี้ค่ะ มันร่วงมันหล่นหมดแล้ว ดงมัน ตรงข้างล่างก้อนหินนะแม่นหมด แต่ว่าปีนี้บ่มี ไป เฮาก็ได้ เอาบรรยากาศเท่านี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ มาฝากมาต้อน บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ